เฮ้ย ตายไปซะ
ร้ายกาจมากอย่างที่คิดเอาไว้เลย
พวกแกมันก็แค่หุ่นเชิดฮะ
ไม่มีวันทำลายแผนการของท่านได้
พวกแกมีจุดประสงค์อะไรกันแน่
แกจะไม่มีวันได้รู้ ฮะทำไม กันทำไมมันถึงไม่ระเบิด
เฮ้ย แกยังไม่ได้ตอบคำถามของฉัน
ฆ่าฉันเลยดีกว่า
ไม่บอกก็ตามใจถ้างั้นก็ตายไปซะ ไม่ว่าพวกแกจะเป็นใคร ฉันจะฆ่าให้หมดซะเอานี้คงไม่มีใครมาขัดขวางอีกนะ บทผนึกรูปแบบทั้งหก เอาละ เฮ้ยแค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว อ๋อ จูจีทำไมถึงมาที่นี่ล่ะ
พวกเรารู้สึกเป็นห่วงนายน่ะ
โหเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับพี่ชูสภาพที่นี่เละไปหมดเลยฮะ
ฉันไม่เป็นไรหรอกเรากลับกันเถอะนะ
อืม
เอาละทุกคนกลับกันได้แล้วฉันมีเรื่องปรึกษากับอาจารย์ใหญ่เกี่ยวกับการฟื้นฟูพลังวิญญาณนะ
นายรู้เบาะแสแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อมีคนออกมาจากเมืองขุนหลุนแล้วจริงด้วยพวกเขากลับมาแล้ว
พวกนายเป็นยังไงกันบ้าง
ชูฮัน ยุหยีฉันไม่ได้เรื่องจริงๆฉันปล่อยให้พวกเขาตาย
พวกเรานะไม่เป็นไรแต่ว่าพวกเขา ไม่ได้กลับมาเหมือนพวกเรา
เฮ้ยเข้าใจแล้ว
ก็แหมฉันไม่ได้เก่งเหมือนนายนี่ ที่ได้ช่วยทุกคนนะ
หมอนี่ กำลังโกหกเรา
คุณซูฮานจะกลับแล้วเหรอครับ
ใช่ฉันจะกลับแล้วไว้เจอกันนะ
เอ๊ะซูฮานเดี๋ยวว่างๆฉันจะไปหานะ
อ๋อ
นครแห่งความมืด พระราชวัง งั้นเหรอจักรพรรดิปีศาจตะวันตกถูกกำจัดทั้งหมดเลยสินะ และแผนการของข้าถูกมันทำลายไป2 ครั้งเจ้าเด็กคนนี้
<laughs> ยังไงต่อล่ะครับทีนี้
เจ้ารู้ไหมว่าเด็กคนนี้เป็นใคร
เขามีชื่อว่าสุฮานครับฝีมือร้ายกาจมากเขาสามารถเอาชนะเทพีปีศาจได้และร่างโคลนของมหาเทพไปยุน อ๋อเกือบลืมไปเลย อีกทั้งเขายังเคยต่อกรกับ12ปีศาจของเราด้วยครับจะให้ผมไปฆ่าเขาตอนนี้เลยไหมล่ะครับ
ยังก่อนจับตาดูมันไว้
รับทราบครับ
มหาลัยเชียงเป
พี่ชู อาจารย์ใหญ่เรียกพบครับ เห็นอาจารย์ใหญ่บอกว่าพี่มีเรื่องจะคุย เข้าใจแล้ว ขอบคุณมาก นี่ วันนี้ไม่มีของอร่อยติดมือมาบ้างเหรอ ทันทันทัน เอารับไป ว้าว อร่อยจังเลย นายนี่ช่างดีกับฉันจริงๆ ห้องอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ ผมมาแล้วครับ
เอาละเธอมีเรื่องอะไรจะคุยก็ว่ามา
ตอนที่อยู่ในเมืองคุนหลุน เราได้เจอสัตว์ในตำนานอย่างจูวา
ฮะ
ฮะ
นอกจากนี้ยังมีชายชุดดำด้วยครับ พวกเขาพยายามแย่งชิงดอกบัวปานเพื่อปลดปล่อยเหล่าปีศาจ แต่ว่าผมก็ได้ขัดขวางพวกเขาเอาไว้ก่อน ผมคิดว่าเบื้องหลังของเรื่องนี้ เป็นฝีมือของจักรพรรดิปีศาจตะวันตกครับ
อ๋อว่าไงนะ จักรพรรดิปีศาจตะวันตกจะขึ้นเหรอ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วโซฮานเธอก็ไปพักผ่อนได้
ครับ
ขอถามพวกคุณนิดหนึ่งพวกคุณคิดยังไงกับเด็กคนนี้ จะให้เขาเข้าร่วมสมาชิกสืบหาความจริงไหม ถ้าถามผม ผมก็เห็นด้วยครับ
ก็ตามนั้นแหละค่ะ
ในเมื่ออาจารย์ทั้งสองคนเห็นด้วยก็เอาตามนั้นแหละ <laughs>
ทางออกห้องอาจารย์ใหญ่ อ๋อ ยูจี ทำไมเธอถึงมาที่นี่ล่ะ
ชูฮาน ฉันได้ยินข่าวว่าอาจารย์ใหญ่เรียกนายน่ะ
อ๋อ
นี่จดหมายนาย
อ๋อ จดหมาย